ชมทุ่งชมวิวกันต่อจ้า ป๊าด บรรยากาศ น้ำลดแล้ว เหมือนกับแกรนด์แคนยอนเลยค่ะ นี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์ จากเขาขุดดินขึ้นมาทำเป็นคันคู พอมวลน้ำมาเยอะนะคุณ ตอนนั้นพลังน้ำทำให้ นี่แหละ เราก็ได้เห็นแล้ว คือมันเป็นชั้นๆ ชั้นๆ ลงไปเลยค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ พญานาคอีกแล้วจ้ะสู สาธุค่ะ มวลน้ำแล้วก็แรงดึงดูดของโลกคุณ มวลน้ำและแรงดึงดูดของโลกทำให้ชั้นดินเป็นชั้นๆ แบบนี้ค่ะ เพราะเราเห็นตั้งแต่ตอนที่ขุดดินขึ้นมาแล้วเนาะ แล้วก็ตอนน้ำท่วม พอน้ำเยอะลดเลยกลายเป็นแบบนี้ วันนี้พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศที่หนองเข็ง โอ้ย สวัสดีเดือนพฤศจิกายน คุณ ลอยกระทง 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 อีเสีย ลอยกระทงคอแดงเลยค่ะ เขาว่าช่วงลอยกระทงนี้รีสอร์ทเต็มหมดเลยนะเธอ เราจะต้องไปจอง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 ก่อนไหม หรือว่าไม่ต้องคะ นี่ไงแถบนี้ไงรีสอร์ทค่ะ คันคายรีสอร์ท เหมาะกับเรามากเลย เพราะเราเป็นคนคันคายค่ะ โอ้ย ดู น้ำลดลง ก็เห็นสันดอนดินแล้วค่ะ ในจินตนาการเป็นคนลอยน้ำ ตรงข้างในนี้ก็อยากไปนะ แต่ไม่กล้าขี่รถเข้าไปอ่ะ กลัวโดนข่มขืนในป่าเนี่ย โอ้ กลัวไม่โดนข่มขืนค่ะ ในป่า แล้วตรงฝั่งอีกฝั่งด้านขวามือน่ะ ยิ่ง โอ้โห วิวดีมากเลยคุณ ตรงนั้นน่ะจะมีอันบ้านประปาทางสำโรงทาบเขาอยู่ แล้วก็จะมีผู้บ่าวเขาพากันมาตกปลา มานั่งกินเบียร์กันเนี้ยคุณ เพราะว่าวิวมันดีไง ถ้าเข้าไปถ้าเกิดเราไม่โดนข่มขืนเราก็เสียเที่ยวนะแม่ เอ้า เนาะ ไงสวัสดี อันเจ้าของวัว โอ้โห วัวเยอะมาก วันนี้โชคดีค่ะ เราเจองัว วันนี้เราพาเพื่อนๆ มาเลี้ยงงัวแม่ นี่ป่านี่ก็ป่าของฉัน งัวก็งัวของฉันค่ะ วันนี้ <laughs> มาเลี้ยงงัว ไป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  พูน โอ้โห ภาพนี้สวยมากเลยค่ะ คุณไป พาเพื่อนๆ ไปดูเขาเกี่ยวข้าวกันต่อเลยตรงนู้น ดูดข้าวค่ะ ดูดข้าว ตอนนี้เราข้ามสะพานลำห้วยทับทันแล้วค่ะ เพื่อจะไปจังหวัดสุรินทร์ อำเภอที่พี่สุชาจีอยู่ อำเภอห้วยทับทันติดกับอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ ไปมาหาสู่กันตลอดค่ะ เชื่อมสัมพันธไมตรีทุกวันเลยค่ะ มีปฏิสัมพันธ์ทุกวันเลยค่ะ ปฏิสัมพันธ์ข้าม